ท้องเอ้าทำไมเราท้องได้เลยเนี่ยอ้า
พี่มิว
อ้า
เย้ออกมาแล้ว
อภินิหารสายรุ้งกายสิทธิ์
น้องดาววีคิดสมาย
พี่มิวพักกันก่อนไหมฝนมันเพิ่งตกหญ้ากวาดยากมากเลยอะ
ก็ได้นะวันเดี๋ยวเราค่อยๆพักค่อยๆทำไปก็ได้
โอ้ยโหฝนตกอะไรเนี่ยร้อนจังเลย
ก็แดดมันออกอะ
ฝนตกแดดออก เฮ้ยลุงลุงกินน้ำ แต่ทำไมมันมีแค่สามสีล่ะ
วันโบราณเขาบอกว่าไม่ให้เอานิ้วชี้ลุงกินน้ำ
อุ๊ย มีคนชี้ลุงแล้ว แบบนี้เราก็ไปเกิดได้แล้วสิ
ทำไมอะพี่มิว
เขาบอกว่าถ้าเอานิ้วชี้นิ้วจะกุด
แล้วต้องทำไงอะ
ต้องเอานิ้วจิ้มก้นและเอามาดมต้องเอานิ้วจิ้มก้นและเอามาดม
ได้ได้ได้ พี่มิวดม
อ๋ออ๋อ
พี่มิวพี่มิวเป็นอะไรพี่มิวพี่มิวเป็นอะไรอะพี่มิวพี่มิวเป็นอะไร เฮ้ยท้องพี่มิว
ท้องเอ้าทำไมเราท้องได้เลยเนี่ยอ้า อ้า
พี่มิวพี่มิวทำไมทำแบบนี้
วัน
ไม่ต้องเลยวันลืออุตส่าห์ซื่อสัตย์ต่อพี่มิวมาตลอดดูพี่มิวสิดูทำเขา
วันพี่ขอโทษมันพลาดไปแล้วพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าชาวบ้านรู้ว่าพี่มิวท้องแล้ววันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
วันเอาอย่างนี้สิถ้าวันอายวันก็บอกว่าพี่ท้องกับวัน
พี่มิวเป็นผู้ชายก็พูดได้นี่ไหนจะเรื่องฝากท้องไหนจะเรื่องทำคลอด
วันพี่ท้องอยู่นะทำไมต้องพูดให้พี่เครียด
ไม่รู้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
พี่มิวพี่มิวเป็นอะไรอะพี่มิว
โอ้ เหมือนพี่จะปวดท้องคลอด
พี่มิวหายใจลึกๆค่อยๆแบ่งค่อยๆแบ่ง
เอ้าไม่ไหวแล้วอ้า อ้า
มิว
เย้ ออกมาแล้ว เย้
เหลืองขนาดเหลืองปลาล้ำปลาเหลือเหลืองเออ
เลย ใช่จ้ะหนูชื่อน้องเหลืองเป็นสายลุงที่อยู่บนฟ้า
อย่าบอกนะว่าหนูมาตามนิ้วที่แม่ชี้
ใช่เลยจ้ะแม่จ๋า
เอ้าแล้วทำไมไม่เข้าร่างแม่ล่ะไปเข้าร่างพ่อเขาทำไม
นั่นน่ะสิลูก
อ๋อก็เพราะพ่อจ๋าสูดหนูเข้าไปนะสิหนูก็เลยไปอยู่ในท้องพ่อจ๋า
อ๋อมีหน้าล่ะ
แล้วหนูมาคนเดียวเหรอลูก
จริงๆหนูมีพี่น้องอีกเจ็ดสีแต่พี่ๆหนูโดนจับตัวไปนะสิ
เอ้าแล้วสองสีที่อยู่ข้างบนล่ะ
พวกนั้นลงมาไม่ได้ จะไม่มีอะไรปกป้องโลกปีศาจแห่งความมืดจะมาครอบงำ
โหอย่างกับอเวนเจอร์เลยนะเนี่ย
ดีนะไม่มีธานอส
อะไรเหรอจ๊ะอเวนเจอร์ธานอส
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร อ๋อ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
น้องแดงทำไมร่วมมือกับปีศาจราหูมาทำร้ายกันเอง
ก็ปีศาจราหูให้คำมั่นกับฉันว่าหากยึดครองโลกนี้ได้ฉันก็จะได้ส่วนแบ่งไง
ไม่สำเร็จหรอกเพราะน้องเหลืองกำลังหาทางลงมาจัดการเรื่องนี้อยู่
และอีกอย่างหนึ่งสายลุงอย่างพวกเราไม่กลัวปีศาจอย่างเจ้าหรอก
ก็ให้มันรู้ไป <laughs> จุดแดงจัดการที
ได้เลย
นี่ลูกแม่หนูยังไม่ต้องไปช่วยพี่ๆของหนูได้ไหมลูกเราเพิ่งอยู่ด้วยกันเองนะ
ไม่ได้หรอกจ้ะแม่พี่ๆหนูกำลังตกอยู่ในอันตราย
แต่ถ้าปีศาจโผล่มาพ่อกับแม่จะทำไงล่ะลูก
แม่จ๋าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูจะเสกสายลุมรอบบ้านของเราไม่มีปีศาจตัวไหนเข้ามาได้หรอกจ้ะแม่จ๋าด้วยพลังแห่งสายลุงจงโดนบันดาลพลังเวทให้ลูกด้วยเถิด
หนีไปไหน อืมคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
อย่า อย่า
ฮะสายลุง เราเข้าไปในนี้ไม่ได้นี่นะ
ฮะสายลุงเรารอดแล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
น้องเหลืองช่วยพี่ด้วย
ฮะพี่แดง พี่แดงเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกพี่ถึงโดนจับตัว
พี่คามกับพี่ม่วงทรยศพวกเรา
เป็นไปไม่ได้
พี่ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่ดีนะพี่ต่อสู้และหลบหนีออกมาได้
ไม่เป็นไรพี่อยู่นี่รักษาตัวก่อน
น้องเหลืองตอนนี้พลังพี่หมดแล้วช่วยพี่หน่อยได้ไหม
จะให้ช่วยอะไร
พี่ขอพลังสายลุงของเธอหน่อยได้ไหม
แต่พลังนี้มันอยู่ติดกับตัวพวกเรานะ
ช่วยพี่ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันหรือจะปล่อยให้พี่ตายสายลุงจะได้มีแค่หกสี
เออ ก็ได้จ้ะ ตอนนี้หนูไม่มีพลังแล้ว พี่แดงต้องช่วยปกป้องพวกเรานะ
ไม่มีปัญหา
นี่เราจะปล่อยให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เหรอ พี่คำน้องน้ำเงิน ไม่หรอก สายลุงอย่างเราไม่เคยยอมแพ้ใครง่าย
ๆ ใช่ ที่สำคัญเราต้องไปเตือนน้องเหลืองก่อน ว่าพี่แดงทรยศ
ก่อนอื่นเราต้องหาทางจากที่นี่ให้ได้ก่อน น้องเหลือง
น้องเหลือง
อยู่นี่
น้องเหลืองพี่อยู่นี่
อยู่นี่
เอ๊ะนั่นเสียงพี่พี่นี่ น้องเหลืองพี่ม่วงพี่ขาวพี่น้ำเงิน เอ๊ะทำไมพวกพี่ถึงทรยศเรา
เอ๊ะพวกเราไม่ได้ทรยศนะน้องแดงเป็นคนทรยศ
เป็นไปไม่ได้พี่แดงบอกพวกพี่ทรยศ
เชื่อคนง่ายเหลือเกินนะน้องเหลือง
ฮะน้องแดง
หยุดถอยไปถอยไปถอยไป
พี่แดงอย่าทำอะไรพ่อจ๋าแม่จ๋านะ
พี่คามพี่ม่วงน้องน้ำเงินถอดพลังสายลุงออกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่เด็ดขาด
อยากให้พวกนี้เจ็บตัวหรือไง
อย่า
ดีมาก
ได้แล้วก็ปล่อยพ่อจ๋าแม่จ๋าสักทีสิ
ใครบอกว่าจะปล่อย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ทำดีมากเจ้าแดงเอาพลังสายลุงไหมข้า เร็วๆนะ
แล้วอย่าผิดสัญญานะ
รู้แล้วนะ
แล้วส่วนแบ่งของข้าล่ะท่านปีศาจราหู
ส่วนแบ่งของเจ้าเหรอ
เจ้าหักหลังข้าแล้วเนี่ย
<laughs> ในที่สุดโลกนี้ก็ไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้ <laughs>
ฮะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เฮ้ยพระพิรุณจินดาแม่ขลาลงมาได้ไงเนี่ย
ก็ลงมาจัดการเจ้าไง
ฮะฮะยา
เย้
เสด็จพ่อเสด็จ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ลงมาได้อย่างไรเพคะ
พ่อกับแม่เห็นพวกหนูหายไปก็เลยลงมาตาม
เสด็จพ่อเสด็จแม่มาได้ทันเวลาพอดีเลยเพคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกเราขออยู่เที่ยวที่นี่ก่อนได้ไหมเพคะ
ใช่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 ไม่ได้ พวกหนูลงมา โลกก็ปั่นป่วนไปหมดแล้ว ต้องรีบขึ้นไปเดี๋ยวนี้
โห ไม่จับเลยอะทำไงดีทำไงดี
อย่างนั้นน้องเหลือขอใช้สิทธิ์โหวตดีกว่า
ดี
ยาช่วยกำหนดหน่อยนะคะ ว่าจะให้พวกเราอยู่เที่ยวที่เมืองมนุษย์ต่อหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
สองสาม
โอ๊ย
สองสาม
จริงๆด้วย แต่ทำไมมันมีสามสีล่ะ
วันโบราณเขาบอกว่าอย่าเอานิ้วชี้เอาอย่าเอานิ้วชี้
สองสาม
จริงๆด้วย แต่ทำไมมันมีแค่สามสีล่ะ
วันโบราณเขาบอกว่าไม่ให้เอานิ้ว
สองสาม
เขาบอกว่า
เฮ้ยสองสาม
วันลืออุตสาห์
หนึ่งสองสาม
วันลืออุตสาห์
สองสาม
พี่มิวหายใจเข้าออกออก
เปรตหัวพัดลม
พี่มิวน้องดีใจด้วยนะที่พี่มิวจะได้ไปผุดไปเกิดแล้ว เกิดชาติหน้าอย่าทำบาปกับพ่อแม่อีกนะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะพี่มิวไปผุดไปเกิดได้เลย รู้แล้วรู้แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง น้องเอาตัวรอดได้
สิงโตพร้อมพร้อมสิงโตพร้อมพร้อมสิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าล่าเหยื่อมาเอาให้ลูกกินใส่ลูกสิงโตดมกลิ่นก่อนจะกินก็ต้องคำราม
ฮ่อฮ่อ
ฮ่อฮ่อเฮ้
โอ้ยนี่ร้องเพลงนี้เดี๋ยวก็เจอเป็ดหัวลำโพงอีกรอบ
พี่วัน
ไม่รีบเข้าโรงเรียนเดี๋ยวก็โดนทำโทษอีกหรอก
พอดีเวลามันเหลือนะพี่วันพวกเราก็เลยบิวอารมณ์ก่อนเข้าโรงเรียนอีกอย่างหนึ่งนะพวกเรารอกีตาร์ด้วยป่านนี้ยังไม่มาอีกเนี่ย เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
เข้าโรงเรียนก่อนเร็ว
หืมสายป่านนี้แล้วยังไม่มากันอีกเหรอ ครั้งที่แล้วก็อ้างเปรตไซเรนครั้งนี้จะอ้างอะไรอีกถ้ามานะจะลงโทษให้เข็ดเลย หยุด ขอเหตุผล
คือ
ทีละคน
พวกเราติดพายุอยู่ข้างนอกค่ะคุณครู
มันพัดพวกเราเกือบปลิวนะคะคุณครู
จริงๆนะคะพวกเราไม่ได้โกหก
เฮ้ยพายุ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 มา เออพายุมันหมุนติ้ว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 พัดเสื้อผมไปหมดเลยครูช่วยผมด้วย
หยุดหยุดหยุด ข้ออ้างใช่ไหมมีที่ไหนพายุพัดแรงขนาดนั้นอ้าวกอดอกที่หลังมาสายแล้วไม่ต้องกู่เรื่อง
โอ้ย โอ้ย ขอบคุณครับ โอ้ย
ครูไม่เชื่อได้ไงอะมีพายุ
จริงแรงขนาดนั้นไม่เชื่อได้ไง เดี๋ยวนี้เราจะหากระเป๋าเจอไหมเนี่ย ต้องหาให้เจอไม่งั้นเราก็โดนตีอีกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราจะไปหาที่ไหนอะ
ไปหาตรงที่มีพายุอ่ะไปเราไปหากันเถอะไป
เฮ้ยนั่นไงเสื้อเรา
เฮ้ยนั่นไงกระเป๋าเรา
กระเป๋านี่กระเป๋าหนู
จริงด้วยกู
เจอแล้ว
กระเป๋ามากเลยอ่ะเลอะไปหมดเลยเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนเครื่องยนต์ใบพัดเลยนะ
ค่ะไปดู
ฮะ เป็ดหัวพัดลม
ทำไงดีล่ะ มีเป็ดหัวพัดลมอย่างนี้ เราก็ไปโรงเรียนไม่ได้สิพรุ่งนี้
หยุดไม่ได้นะพรุ่งนี้มีสอบด้วยเอาไงดีล่ะเอาไงดี
ในเมื่อมีเปรตหัวพัดลมขวางทางไปโรงเรียนเราแบบนี้เราก็ต้องหาวิธีน้ำยอกเอาหนามบ่ง
ฮะ หนามยอกเอาหนามบ่ง
นี่เอาเสือมาแบบนี้มันจะได้ผลเหรอ
นั่นน่ะสิ
น่าจะได้ผลนะพี่กีตาร์บอกว่าวิธีนี้แหละจะเข้าโรงเรียนได้ง่ายสุด
จะได้ผลหรือไม่ได้ผลเดี๋ยวก็รู้ไปขึ้นเสือกัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเปรตหัวพัดลมมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นี่นั่งบนนี้แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะกีตาร์
รอดูกันแล้วกันเออโน่นเป็ดหัวพัดลมมาแล้ว รอด้วย
เป็นอะไรพวกเธอเป็นอะไร
เป็ดค่ะ
เป็นไปได้ยังไงพี่ชายครูเขาไปผุดไปเกิดแล้ว
เป็ดจริงๆค่ะครูเป็ดหัวพัดลม
พายุที่เกิดเมื่อเช้านี้ก็เป็นเพราะว่าเป็ดหัวพัดลมค่ะคุณครู
ฮะเป็ดหัวพัดลม
ใช่ค่ะครูเป็ดหัวพัดลม
เป็ดหัวพัดลม
ใช่ค่ะครูเป็ดหัวพัดลม
เป็ดหัวพัดลม
ใช่ค่ะ
โอ้ยพอแล้ว
นี่เธอจะมาไม้ไหนกันเนี่ยหาเรื่องไม่สอบกันใช่ไหม
คุณครูลองเดินไปดูสิครับ
ได้ดูซิว่าพวกเธอจะมาไม้ไหน เป็ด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 หัวพัดลมจริงๆด้วย
คุณครูคะคุณครูเรียกเป็ดพี่ชายคุณครูมาช่วยสิคะ
ไม่ได้พี่ชายครูเขาไปผุดไปเกิดแล้ว
ฮะเป็ดปากรูเข็ม
พี่มิว
เอาเลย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 
เอาเลย
อุ้ยเป็ดพี่ชายคุณครูเสียท่าแล้ว
พวกเราต้องช่วย
เป็ดพัดลมเสียเป็ดพัดลมเสีย
พี่มิว ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาช่วยออมที่พี่มิวไม่ไปผุดไปเกิดอ่ะเพราะ เป็นห่วงออมใช่ไหม ตอนนี้จบเรื่องแล้ว พี่มิวไปผุดไปเกิดได้แล้วนะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปผุดไปเกิด
ทำไม
เดี๋ยวเผื่อเปรตชนิดอื่นโผล่มาอีก เปรตพี่ชายคุณครูจะได้ช่วยพวกเราได้ไงคะ
ไม่ ครูจะให้พี่ชายครูไปผุดไปเกิด พี่มิว พี่มิวไปผุดไปเกิดเถอะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงออม
ไม่เป็นไรค่ะเราขอใช้สิทธิ์โหวต
อย่า
เอาเลย ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้เป็ดพี่ชายครูออมอยู่ช่วยเราหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
สองสาม
สิงโตพร้อม พร้อม สิงโตพร้อม กี่รอบอะคะ
หนึ่งสองสาม
จะได้ผลไม่ได้ผลก็
หนึ่งจะได้ผลหนึ่งสองสาม
จะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็เดี๋ยว
โอ๊ย
หนึ่งสองสาม
นี่นั่งบนนี้แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะกีตาร์
เอาสองสาม สองสาม
ทีละคน
เรียกหนึ่งสองสาม
หยุดทีละคน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยนั่นไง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 
สองสาม
เป็นหัว
สองสาม
เป็นมาได้ยังไงพี่ชายครูเขาไปขุด
ไปขุดอ่ะหนึ่งสองสาม
ช่วยกันหมดหน่อยนะคะ ว่าจะให้พี่ขาดอ่ะ
ให้เป็ดพี่ชาย สองสาม
ถ้ามานะ จะลงโทษให้เข็ดเลย หยุด